โอเคครับ สังเกตกันดูเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ วิธีการมันเป็นยังไงนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวถ้าเขาเกาะเป็นก้อน หรือว่าจากคอนนั้นนะครับ ไหลมานะครับ เดี๋ยวมันก็คานเข้ามานะครับ เกาะเป็นก้อนนะครับ ประมาณนี้ก็น่าจะจับลงคอนประมาณสักสองคอนนะครับโดยแผ่นเล็กๆนะครับ ดูวิธีการนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอากล่องมานะครับ เราแค่เอาฝากับหลอดนางพญานะครับ หลังจากนี้เราก็รอให้เขามาเกาะตรงฝารังนะครับ ส่วนรังเราก็ไปเตรียมคอนเปล่าที่มีตัวอ่อนนะครับ เราก็ไปคัดแยกจากรังที่เขาแยกรังออกมานะครับ ประมาณสักหนึ่ง หนึ่งคอนถึงหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็ไปเอารังเพื่อนๆรังข้างๆอีกหนึ่ง หนึ่งแผ่นรวมเป็นสองนะครับ เลือกเอาเฉพาะแผ่นดวงรังที่มันเล็กๆนะครับ จำนวนไม่มากเท่าไหร่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอดีว่ามันเป็นนางพญาตัวใหม่ นี่นะครับ นางพญาก็อยู่ในกักนะครับ ไหลไปไหลมานะครับ โอเคครับ จากคอนนะครับ ก็ตื่นตัวแล้วครับ ดูนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องกักหน้ารังนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องขังนางพญา สามสี่ วันนะครับ เดี๋ยวประมาณสามชั่วโมงเราก็ปล่อยแล้วครับ หรือไม่ก็ ถ้าหากว่าเราไปเอาไปใส่รัง ถ้าตัวงานห่อหุ้มแผ่นรัง อาจจะไม่ถึงสามชั่วโมงนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ปล่อยนางพญาออกมาไล่นะครับ ดูนะครับ ตัวงานก็ไล่แตกตัวออกมาแล้วนะครับ นี่ก็คือวิธีการจับผึ้งอย่างง่ายที่สุดนะครับ ไม่จำเป็นต้องสวมชุด ไม่จำเป็นต้องโกยนะครับ โชคดีนะครับที่เขาเกาะต่ำ ถ้ามันเกาะสูงผมก็ไม่จับแล้วครับ ขี้เกียจ โอเคครับ ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูที่คอนนะครับ แตกตัวแล้วครับ นี่นะครับ ตรงนู้นนะครับ คอนที่เขาเกาะนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มไหลมานะครับ อืม พอประมาณอยู่นะครับ ย้อนแสงนิดๆนะครับ อาจจะเป็นภาพมัวๆนิดหน่อยนะครับ เห็นกันอยู่นะครับ หวังว่าจะเห็นนะครับ สังเกตดูตัวนางด้วยนะครับ พอดีว่ามันเป็นนางพญาตัวใหม่ โอเคครับ ยังอยู่ในหลอดนะครับ ตัวเล็กมากนะครับเพื่อนๆ อือหือ สี่มิลนี้เอาไม่อยู่นะครับ นี่ก็คือ สามจุดแปด นะครับ สามมิลกว่าๆนะครับ ถ้าหากว่าเราวัดตารางเมตรนะครับ สามมิลกว่าๆนะครับ นี่นะครับ นางพญาก็ไหลไปไหลมาอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวรอรูให้เขาเกาะตรงนี้สักระยะหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเตรียมการที่บ้านรอเลยนะครับ ว่าเราจะวางจุดไหนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆเราก็ค่อยมาย้ายนะครับ ถ้าหากว่าเราย้ายตอนกลางวันนี้ก็อาจจะเสี่ยงอยู่นิดๆนะครับ พอดีว่ามันแยกรังออกมา แล้วก็เราเอาไปเรานำกลับเอาไปเลี้ยงสถานที่ใหม่ ก็คือในบ้านเหมือนกันนะครับ ระยะห่างกันแค่ เจ็ดเมตรเองนะครับ ไม่ถึง หนึ่งร้อยเมตรนะครับ รอให้ตอนเย็นๆสักหน่อยนะครับ ถ้าหากว่าเราไปใส่รังแล้ว เขาก็อาจจะอยู่ในรังข้ามคืนนะครับ ก็อาจจะโอเคหน่อยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไปใส่ตอนกลางวันนี้ก็ไล่อยู่นะครับ ไล่อยู่ แต่ว่าโอกาสเสี่ยงมัน มันจะมีเปอร์เซ็นต์หนีอยู่นะครับ ถ้าทำไม่เป็นนะครับเพื่อนๆ แต่ผมแนะนำว่าถ้ามือใหม่ก็อาจจะใส่ช่วงเย็นหรือว่าช่วงเช้าหรือว่าช่วงกลางวันก็ได้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ผลงานแบบนี้ก็ดีนะครับ ดี ทำแบบนี้ดีมากนะครับ โอเคครับหมดหรือยัง ยังไม่หมดใกล้จะหมดโอเคครับ เดี๋ยวรอรอชมคลิปที่สามต่อนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ เอาไปใช้กันดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ